สวัสดีครับ วันนี้นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Honda Civic FD อันนี้ใส่เป็นล้อ RS05rr นะครับ เป็นสีเทากันนะ สีเทากัน แล้วก็รัดด้วยยาง Maxxis นะครับ เป็น 225 40 สเปคตัวนี้จะเป็นล้อกว้าง 9 ออฟ 35 นะครับ เป็น5รูร้อย จะมีฝากลางแล้วก็สติกเกอร์ด้านซ้ายมาให้เป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้เป็นล้องานแท้ B Sport นะครับ BS สวยมากๆเลย มิติจะเป็นสีด้านนะ เป็นสีเทากันด้านๆนะครับ ก้านก็จะเล็กๆ ยกนิดนึงนะครับ มิติมันจะยกนิดนึงเห็นไหม มองเห็นใช่ปะ แล้วก็ตรงนี้มันดีตรงที่สมมติว่าถ้าเกิดว่าขอบล้ออ่ะ เราไปกระแทกขอบล้ออ่ะ ขูดอ่ะ มันก็จะทำให้เราซ่อมง่ายนะครับ แค่ทำสีขอบอย่างเดียวก็ได้ ไม่ต้องทำก้านครับ สวยมากๆเลยนะ ยางก็จะเป็นยางสปอร์ตเลยนะ ลาย sport racing นะครับ สามารถสลับยางได้ง่ายๆนะครับ เป็น rotation นะครับ ตัวนี้ สวย สวยจริง ยางเป็นยาง Made in Thailand นะครับ เป็นรหัส Vita i Pro นะครับ เรียกง่ายๆก็ Maxxis I Pro ครับ ง่ายๆเลย มีฝามาให้ ถ้าไม่มีฝาก็จะไม่ค่อยสวยนะครับล้อพวกนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันที่ตัวรถต่อดีกว่านะครับ มาต่อกันที่ตัวรถ Honda Civic FD Dog นะครับ ก็ใส่ไปล้อขอบ 18 เหมือนเดิมครับ อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ อันนี้เป็นขอบ 18 นิ้วกว้าง 9 นะครับ ออฟ 35 เลยนะรัดด้วยยาง Maxxis I Pro 225 40 18 นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนนะครับ ล้อไม่ล้นนะครับ สวยมากๆเลย ล้นนิดนึงแต่ยางมันดึงหลบให้นะ เห็นไหม โอเค สวยนะครับคันนี้ทรงเดิมๆไม่เคยโหลดเลยนะครับ ข้างหลังเนี่ยที่มันเตี้ยน่าจะเป็นเพราะว่า เราใส่ล้อเดิมเข้าไปในรถนะครับ มันเลยดูเตี้ย ล้อจะเป็นสีเทากันด้านนะครับสีเดียวกับรถเลยนะ คันนี้น่าจะเป็นชุดแต่งไทยอาร์แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปอนาคตน่าจะทำการโหลดเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้ทรงมันพอดีกับตัวล้อนะครับ อันนี้เราให้ดูรอบคันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะครับเพิ่มเติม ก็ล้นนิดนึงนะครับ เรามาชมกันต่อที่ตัวล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อ RS05rr งาน B Sport นะครับ รัดด้วยยาง Maxxis I Pro 225 40 18 ล้อจะเป็นสเปคขอบ 18 นิ้วกว้าง9 ออฟ35 นะครับ อย่างที่ผมอธิบายไปก็คือจะมี ฝาครอบตรงกลางไว้ให้นะครับ แล้วก็ สติกเกอร์แดงอยู่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ปั๊มครบนะครับ ปั๊มก็คือตรง RS05rr มองเห็นไหม ปั๊มตามสเกลล้อแท้เลยนะครับ เนี่ย สวยมากๆนะครับ เป็นสีเทากันด้านนะครับรัดด้วยยาง Maxxis ลายก็จะเป็น Sport Racing นะครับ แบบนี้สลับยางง่ายนะครับ ง่ายมากๆ ยางเป็นยาง Made in Thailand นะครับ รหัส Maxxis I Pro นะครับ จะดึงแก้มจะดึงสวยมากๆนะ ถ้าใส่กับล้อกว้าง9นะครับ รหัส 22540 ถ้าใส่ 235 มันจะอ้วนเกินไปนะครับ 235 ใส่กับเฉพาะรถที่มีล้อกว้าง 8 นิ้วครึ่งนะครับ โอเค เราไปจบกันที่ตัวรถนะครับ ส่งงานนะครับกับ Honda Civic FD คันนี้จบเรียบร้อยนะครับ เอ้ย ผมยังไม่ได้เอานิ้วสอดให้ดูเลยว่าหน้ากับหลังเนี่ย ก็ไม่ได้อีกเพราะว่าข้างหลังผมใส่ล้อไป ไม่เป็นไรผมให้ดูหน้า หน้ามันจะเชิดเพราะว่าผมใส่ล้อนะ ตอนนี้เดิมๆนะ ลองดู เดิมๆ ใส่ได้แค่2นิ้วกับอีกครึ่งนิ้วคนนะครับ ข้างหลังเนี่ยมันหนักของไง ผมใส่ของเข้าไปไง ก็เลยดูเตี้ยไง จริงๆมันไม่ได้เตี้ยนะ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่ขับ Honda Civic FD อยากใส่สเปคแบบนี้นะครับใส่ได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าล้อมันจะล้นนะ ล้อมันกว้าง9ก็จริงนะครับแต่เราใส่ยางให้มันดึงสวยๆได้นะครับ โอเคสนใจสอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์เลยนะครับ อย่าลืมไปติดตามรูปท้ายคลิปเลยนะครับก็เป็นรูปที่เรา แต่งให้สวยงามเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปขอรูปได้ทางเพจนะครับ สนใจสอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์ 094-540-9999 สวัสดีครับ
Perfect.